ไปดูการปรับตัวของชาวหาดใหญ่กันบ้างนะคะ หลังจากที่โควิด -19 ได้ปรับเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังค่ะพ่อค้าแม่ค้านะคะก็มั่นใจค่ะคนไทยเรียนรู้พร้อมปรับตัวนะคะ ถึงแม้ปรับโควิด -19 เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เชื่อมั่นเศรษฐกิจหาดใหญ่ดีขึ้นค่ะ หลังกระทรวงสาธารณสุขนะคะแถลงแผนบริหารจัดการโควิดประกาศยุบสบคและปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จากการสำรวจพบว่าประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังคงออกมาเดินตลาดจับจ่ายซื้อของเป็นปกติ ส่วนใหญ่ระมัดระวังตนเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากยังมีความกังวลที่จะได้รับเชื้ออยู่ โดยจากการสอบถามความคิดเห็นพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนย่านตลาดกิมหยงศูนย์กลางการค้าหาดใหญ่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงแม้จะปรับโควิด -19 เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว แต่โรคโควิดยังคงอยู่ หากติดเชื้อก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย
พ่อค้าแม่ค้ายืนยันอีกว่านะครับชาวหาดใหญ่จะต้องยังป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยไว้เหมือนเดิม เนื่องจากยังต้องพบเจอกับคนมากมาย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ ที่มักเดินทางมาจับจ่ายซื้อของฝากจำนวนมากนะครับเพื่อแลกกับเศรษฐกิจที่จะฟื้นฟูมากขึ้น ก็พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะอาจจะเปลี่ยนไปยืนยันที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อยู่เสมอ พร้อมเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจหาดใหญ่ที่กำลังจะฟื้นตัวได้ดีในขณะนี้ก็สามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้นอีกครับ
ตื่นเต้น วันนี้ฝนตก เมื่อคืนนั้น ก็ดีอะค่ะแต่ว่าเราต้องป้องกันไว้ตลอดอยู่แล้ว เพราะการใส่หน้ากากนี้ทำให้เราแบบว่าเหมือนป้องกันขี้ฝุ่นหรืออะไรไปได้เยอะแยะหมดตอนนี้ยิ่งมาเลเข้ามาใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหม ระวังไว้ก็ดีลูกก็มันตั้งแต่โควิดมา3 ปีป้าเหลยก็ไม่เคยหยุดขายของสักวันนึงเพราะเราก็ไม่รู้จะกลัวไปทำไมนะในเมื่อเราร่างกายแข็งแรงเราป้องกันตัวเอง ก็ต้องแบบนี้ลูกประมาณเดือนกว่านี้ดีมากเลยพอมาเลเข้าก็คนก็เยอะของก็ขายได้ ก็เหมือนลูกค้าเราดอกไม้ใช่ไหมพอเขาขายของได้เขาก็ซื้อดอกไม้เราไปไหว้พระแต่ก่อนนู้นนะถนนโล่งหมดเลยไม่มีเพราะเขาขายของไม่ได้ก็ไม่มีตังค์ซื้อของตอนนี้หาดใหญ่ตลาดกิมหยง เจริญแล้วก็มีของฝากเยอะแยะ แบบต่างจังหวัดกรุงเทพอะไรลงมาซื้อของได้เลยค่ะตอนนี้
ก็ หลักๆก็คืออย่าประมาท ทั้งๆที่เรารู้ว่าตอนนี้มันหมดแล้วใช่ไหมมันไม่ถึงกับหมดมันซาใช่ไหม ทีนี้ว่าเราอย่าประมาทแล้วกันไม่ว่าจะไปไหนที่คนเยอะๆที่ชุมชนคนเยอะๆเนี่ย แค่นั้นเองให้ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างแค่นั้นแหละดีขึ้นดีขึ้นช่วงนี้ผมว่าดีขึ้นเยอะกระเตื้องขึ้นเยอะ ไม่เหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วครับผม ก็ตั้งแต่เขาเปิดด่านที่ สะเดานี่แหละ ทำให้รู้สึกว่าเศรษฐกิจหาดใหญ่เราดีขึ้นเยอะตอนนี้ ครับก็ขอถือโอกาส เชิญชวนนะครับกับ นักท่องเที่ยวไม่ว่า ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีครับผม ตอนนี้หาดใหญ่เราปลอดภัยแล้วครับเศรษฐกิจดีขึ้นเยอะ